พัดลมเนี่ย
อันนี้ทำดอก
ถึงเราไหมเนี่ย
ดอกกุหลาบจีบ
ปิดให้หน่อย
อันนี้เส้นแรกนะคะ เอาเส้นที่สองมาคล้อง
เย็นละ
เส้นละกี่เซนนะ
อยู่ข้างหลังนี่ก็พอแล้ว
น่าจะ 100 เซน
8 เส้นเหรอ
8 เส้น พับจับคู่
แปดเส้น
แล้วก็ทำอันนี้เส้นนี้คล้องนี่นะคะ แล้วก็เส้นนี้แหย่เข้ามา ก็พับเก็บ ชึบ อันนี้ก็จะเป็น นี่ก็พับ
ลมยาง
เฉียง
เฉียงมาทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นที่สามก็ทำเหมือนเดิม
มีอยู่บาทเดียว
สี่เส้น เส้นที่สี่ก็เฉียงเหมือนเดิม แต่ว่าเราใช้จับปลายนะคะ แหย่ปิดเก็บเพื่อที่จะไม่ให้ริบบิ้นมันหลุด นี่คือเสร็จแล้ว อันนี้อีกเส้นหนึ่ง
เหรียญหลุดแล้ว
อันนี้เอา อันนี้ อ๋อ ถึงว่า อันนี้ก็เริ่มทำ ถ้าใครทำส้มเป็นก็ทำพื้นฐานได้เลยนะคะ พับหนึ่ง
ของการทำส้ม
สอง สาม สี่ แล้วก็อันนี้เอาลง แล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้น นี่เส้นที่สองลง เอาเส้นที่หกขึ้น ก็เอานี้เส้นนี้ลง แล้วก็เส้นที่เจ็ดขึ้น นี่ แล้วก็สลับกันจนเหลือสี่เส้นนะคะ สี่เส้นปุ๊บ แล้วก็เอาเส้นเหลือสี่เส้นนี้ก็เส้นที่หนึ่ง แล้วก็เอาวะ ไม่ต้องเอาสอดนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองที่เหลืออยู่สอดตรงนี้
4 บาท
นี่เข้าไปเลย แล้วก็อันนี้เส้นที่สามของที่เหลืออยู่นะคะ ก็แหย่เข้าไปตามช่องถัดไปถัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้แหย่เข้าไปทางเดิมนะคะ แต่ว่าจะทะลุอีกหนึ่งช่อง
แพ้ควันแพ้กลิ่นเมื่อเช้ารู้ไหมมันทำอะไรอ่ะ
อันนี้เราก็จะจับดูว่ามันแน่นไหม ไอ้อย่างเงี้ยโอเค แล้วเรา มันก็จะเป็นเหมือนลูกส้ม แล้วก็พลิกกลับมา พลิกกลับมา กลับมาอีก
ไม่ใช่ว่าเรานอนอากาศมันกำลังเย็นๆดีๆไง เราจะได้นอนให้สบายต่ออีกสักนิดนึงเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น นี่เราก็จะพับเก็บนะคะ อันนี้จับเส้นนี้มานะคะ แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาด พาด แล้วก็เราก็เอานิ้วชี้กับนิ้วนี้ นิ้ว
แสบจมูกจมูกหมดเลย
พับเก็บไว้ แล้วก็เราเส้นต่อไปหนึ่ง อันนี้เส้นนี้เรามานะ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม พาด
เริ่มจากโควิดเจอ
เสร็จ แล้วก็หนึ่ง อันนี้เราไม่นับ อันนี้เราก็จะนับเส้นนี้หนึ่ง สอง สาม
เป็นลูกเลยนะ
แล้วก็เราก็พาด อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม ก็พาด
นอนอยู่ตอนประมาณ
แล้วก็หนึ่ง สอง สาม พาด นี่เหลือสามเส้นนะคะ ก็เราก็จับปลายมา นี่เลย แหย่เข้าไปตรงนี้เลย ปิด หนึ่ง อันนี้เส้นที่สองนะคะ เข้าไปทางเดียวกัน แล้วก็ทะลุอีกเส้นอีกต่อมา
หมดแล้ว แค่นั้นแหละ
ให้ไอ้จิ๊บไปหาแลก
อันนี้เส้นต่อไป
มันงบกลาง
ก็แจกเข้ามา
ก็
อันนี้ก็มันก็จะครบ8เส้นพอดีนะคะ เราก็จะดึงให้มันกระชับ ดึงกระชับ อันนี้ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะ อันนี้เราจะพับเก็บโดยที่ถ้าทำแบบนี้เราเวลาเราใส่เหรียญจะใส่ง่ายเราถ้าเราลืมใส่เหรียญมันจะใส่ง่ายเราก็เข้าไปทางนี้ได้แต่ถ้าเราพับเก็บแล้วปิดเป็นดอกเลยมันก็จะยากเวลาเราใส่เหรียญมันก็จะไม่สวย มันก็จะยับจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำแบบนี้
ใช้หา
อันนี้พับเก็บนะคะก็คือสอดไปนี่เลยค่ะเนี่ยมันก็จะเป็น1 2 3มาทะลุเส้นที่3อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ เราก็จะพับ จนกว่าจะเป็นเส้นสุดท้ายอันนี้เหลือ2เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ
ให้มันขึ้นไปฝั่งโน้นให้หมด
ใช่ให้มัน พับเก็บให้หมด พับเก็บ
กว่าจะได้ดอกหนึ่งก็ต้องมีใจรักเขา วันหนึ่งทำสูงสุดได้กี่ดอก
แต่ ถ้านั่งทำเต็มที่ก็150 ถึง 200 ดอก อันนี้เราจะขึ้
150 ถึง 200
ที่ทำเนาะวัน
นดอกเป็นดอกกุหลาบกลีบบานนะคะ
อย่างที่หมูที่หมาไม่ได้เลยละ50
อันนี้
ดอกต่อวัน
หนึ่งอันนี้มันไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็พลิกกลับมา แล้วก็เราก็บิดริบบิ้นทางนี้นิดนึง มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เราก็
กลับมาแล้วก็บิด
อันนี้เส้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราจะใส่ข้างหน้า จะแหย่เข้าไปซอยข้างหน้าช่องข้างหน้าเส้นหนึ่ง นี่ค่ะจะเห็นชัดเลยเราก็ไม่ต้องไปแหย่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราทำเก็บแล้วเราจะจับอันนี้ก็จะทำ
ไม่ต้องใส่ลึก
พอ นี่เราก็ทำนี่เหมือนเดิมค่ะตามรอยริบบิ้นอัน
ใส่ถัดอีกอันหนึ่ง
ใช่แล้วก็พลิกกลับมาพลิกกลับมาสิใช่ไหมคะแล้วก็พลิกกลับ แล้วเราก็พับเก็บ
ขอจับคู่สองเส้นเลย
เยอะ ใช่มันจะเห็นลาย
สองสี
อันนี้ก็เหมือนกันก็ทำจนกว่าจะครบ8ดอกไอ้8เส้นนะคะ
เส้น
8เส้นอันนี้ไม่ต้องทำนั่นก็ห่างๆก็ได้ค่ะเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าเราแหย่ริบบิ้นถูกไหม
พี่ถ้าทำพี่ก็ทำได้แต่ตาไม่ค่อยดีค่ะที่เพ่งมากๆแล้วมันแสบตา มันเหมือนตาแห้งอ่ะ
เมื่อก่อนจะทำจะเป็นไงสอนถ้าไม่ทำบ่อยๆลืมเลย
อันนี้ทำลายได้ง่าย
ใช่มันต้องแบบใช้ความจำแต่อะไรอ่ะ
แล้วมันใช้ มันใช้แบบ หลายเส้นแล้วก็โอ้โหหลายสอด ถ้าทำเสร็จปั๊บเราไม่ทำบ่อยๆนี่ลืม
ใช่มันต้องจำด้วยเนาะลายนี้ไขว้ไปทางไหน
มันต้องทำทุกวันทุกวัน ใช่ เมื่อก่อนก็ทำกันเนี่ย
แต่ว่าอีลายกุหลาบเนี่ยยากกว่าเขา
เมื่อก่อนถ้าเอานี่ที่ตามวัดเขาจะส่งมา3,000 4,000อันนี้ก็ แบ่งๆกันไปทำ
ถ้าดอกกุหลาบร้อยละเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ถ้าเป็นสองกันก็อย่างน้อยก็ต้อง 450
นี่ก็ รับ ทำประจำ
ร้อยละ450
ใช่ เพราะว่าริบบิ้นมันก็ราคาไม่ใช่ราคา ทั่วไปมันจะ
ร้อยละเท่าไหร่นะริบบิ้น
อันนี้จะตกประมาณ120ค่ะ
ริบบิ้นวันนึงอะนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นลายๆเนี่ย
ใช่ลายๆอ่ะ120ลายนี้นะแต่ว่าอันนี้ไม่แพงนะคะอันนี้จะถูก
จะมา เขาเบอร์เนี่ยเขาก็ประกาศแล้ววันที่12 ถึง 14 มีนาเนี่ยให้รอ
จะมีริบบิ้นกากเพชรอ่ะจะ 180
ฤดูร้อน
อ๋อกากเพชรจะแพง
180 190ใช่อันนี้จะแค่120เต็มที่ก็ 160แล้วก็มีแบบเป็นมัน
ใช่ใช่ หมู่ 12เนินเสา นี่แหละศาลาประชา
มีแบบกากเพชรแบบเป็นมัน
แบบกากเพชรเป็นเงา
ประจำเลย
หน้าบ้านพี่บ้านพี่กันเนินตะเสานะแต่หมู่
เป็นเลื่อม กากเพชรแบบบางๆก็มีนะคะราคาก็ไม่แพง
หอประชุม
อันนี้เราก็จะปรับตามไอ้นี่เลย
แล้วถ้าเขตไปทางบ้านนู่นมีเรียกคลองหลวงนะตั้งแต่ลง
อันนี้ก็จะเห็นเป็น
สวยมากสองสี
สองสีอันนี้เห็นไหมคะ
จริงๆแล้วเนินตะเสามันอยู่
กุหลาบ
แค่ร้านตีมีดเมื่อก่อนมันเป็นหมู่สี่
อันนี้ก็อันนี้พอเสร็จแล้วเรา
อันนี้
ดอกเราเท่ากันหมดแล้วใช่ไหมคะแล้วก็พับเก็บ
กำนันศรีนวลเขามาแบ่งเขตหมู่บ้าน เขาเราจะใช้เนินตะเสาคือมันเริ่มต้นตั้งแต่เนินนู้นมาให้เข้ามาถึงนี่ตรงนี้มันเป็นของห้วยหลัว
เราก็พับเก็บ
เขาก็เลย
เลยนะคะมันจะออก 1 2 3เหมือนที่เราทำส้มอะ
ของห้วยหลัว เอ้ยของห้วยหลัวว่าเนินตะเสา
พับเก็บเส้น
ไปรษณีย์คนเก่าๆรู้ว่าคลองหลัวจะมีให้หลัวเหนือ
ใช่
โอ้นึกถึง200 ดอกก็เยอะมากนะ
ให้หลัวกลาง ให้หลัวใต้
ถ้าทำ
ไม่
ก็มี
จริงๆจังๆนะ
กลาง
ถ้าทำจริงๆจังๆได้300ถ้าตัดแล้วนะตัดแล้วทำอะไรแล้วนั่งทำทั้งวันอะเคยได้ถึง300 200กว่าเกือบ300แต่ถ้านั่งทำจริงๆน่าจะได้ถึง 300
โอ้ถึง 300เลยเหรอดอกนึงอะดอก
ถึง ใช่ดอก
โอ้
ทำไว้บางทีเราเห็นมันทำอยู่สองสามดอกเย็นเนี่ยนะพรุ่งนี้เช้าเรามามันก็เยอะแล้วอะ
อันนั้นแค่ครึ่งอันนี้เราก็ตัด
เอาเข้าไป นอนทำในมุ้งนอนทำนะไม่ใช่นั่งทำนะ นอน
ตัดเอียง
มาดีๆ
ให้มันแบบชิดเนี่ยไม่ให้มันเห็น
อันนี้ง่ายสุดแล้วเนี่ย
อย่างนี้มันก็ไม่หลุดใช่หรอ
ใช่ไม่หลุดค่ะเพราะว่าเราทำสองชั้นแล้วอะ เราทำกุหลาบแล้วเราเก็บพอเราเก็บรอบนี้มามันก็จะแน่นแน่นก็เท่ากับว่าตรงนี้มันสามชั้นมันก็จะแน่นนี่ก็คือ
ไอ้จี๊ดเอาอันนี้ไปประยุกต์ทำเป็นดอกกุหลาบเข้าช่อนะวันวาเลนไทน์อ่ะ
เสียบก้าน
ใช่เสียบก้านขายเป็นช่อ
เคยทำอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาเคยสั่งทำ ช่อละ150จะถามว่าคุ้มไหม
นี่นะคะดอกกุหลาบ
10 ดอก
ดอก
10 ดอก
ใส่ใบใส่อะไร
150
ใส่ใบใส่อะไรก็โอเค
ห่อแบบ
ก็โอเคนะ
แต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบเหมือนในร้านเขานะเราทำแค่ชั้นเดียวแล้วก็ทำไอเนี้ยแล้วก็เอาริบบิ้นเนี่ยมามัด
วิมัดเป็นโบ
เขาเรียก doily เนาะ doily ห่อ
พยากรณ์โดยพี่จี๊ดนี่คนนี้
ลง YouTube จริงๆ
ต่อไปคิว
อยากได้ลายไหนแบบนะคะทำได้หมดเลย ขอให้เอาแบบมาให้ก็โอ้
งานปัก
ทำได้หมด